ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะที่ได้เล่นกับทั้งโรนัลโดและก็เมสซี่ อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ คนแรกเคราดปิเก้ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแท้จริงแล้วปิเก้คือผลผลิตจากอะคาเดมี่อย่างลามาเซีย ก่อนจะย้ายมาเติบโตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งที่นี่เองทำให้เขาได้มีโอกาสเล่นร่วมกับโรนัลโดซึ่งเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่ช่วย CR7 คว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยแรกมาครองได้เมื่อปี 2008 ก่อนที่เขาจะย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2008 ซึ่งไอการกลับไปยังรังเกิดของเขาก็ทำให้เขาได้ร่วมงานกับลีโอเนลเมสซี่พร้อมกันช่วยพาทีมกวาดแชมป์อย่างมากมายแทบจะนับไม่ถ้วนรวมไปถึงการมีส่วนร่วมทำให้เมสซี่คว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้มากมาย 6 สมัย คนที่ 2 อังเดโกเมส มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของทัพฝอยทองที่ทางโรนัลโดร่วมเล่นอยู่ด้วยทำให้เขาทั้งคู่ตอนนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกันตลอดในช่วงหลังๆ ส่วนชีวิตของโกเมสที่บาร์เซโลนาถึงแม้เขาจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้แต่ในระยะเวลา 2 ปี มันทำให้เขาได้มีโอกาสร่วมงานกับเมสซี่ถึงแม้มันจะเป็นเพียงเวลาสั้นๆแต่ก็คว้าแชมป์มาได้ถึง 4 ถ้วยไปแล้วนะครับ คนที่ 3 อังเคลดิมาเรียนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหอกที่โชคดีมากๆ เพราะได้เล่นกับทั้งโรนัลโดและเมสซี่ในฐานะตัวหลัก โดยในช่วงที่เจ้าตัวลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดก็เป็นแข้งตัวจริงของทีมเดินเกมรุกร่วมกับโรนัลโดแบบสนุกสนาน พาทีมคว้าแชมป์มาถึง 5 ถ้วยโดยหนึ่งในนั้นคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่น 2013 ส่วนในนามทีมชาติอาร์เจนตินาดีมาเรียกำลังรอคอยการลงสนามนัดที่ 100 อย่างใจจดใจจ่อ โดยเขานะครับติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี 2009 ในยุคของดิเอโกมาราโดน่าและหลังจากวันนั้นมาพี่แกก็ติดและเล่นเคียงข้างลีโอเนลเมสซี่มาโดยตลอด คนที่ 4 คาร์ลอส เตเบส ย้อนกลับไปในสมัยที่เจ้าตัวยังคงสวมเสื้อปีศาจแดงอยู่นั่นนี่คือ 3 ประสานแดนหน้าร่วมกับโรนัลโดและรูนี่ที่คิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดยุคหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนอกจากจะพาทีมกวาดแชมป์ลีกได้ครบถ้วนยังเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมเถลิงบัลลังก์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2008 ส่วนในนามทีมชาติเตเบสได้มีโอกาสร่วมงานกับเมสซี่และก็พาทีมเข้าชิงศึกโกปาอเมริกาด้วยกัน 2 ครั้งแต่ทว่าทั้ง 2 ครั้งนั้นแม่งไปไม่ถึงฝั่งฝันสักกะรอบเดียว คนที่ 5 เปาโล ดีบาล่าแข่งวัย 26 ปีติดทีมชาติอาร์เจนตินาครั้งแรกเมื่อปี 2015 ก่อนจะได้ลงเล่นกับเลโอเนลเมสซี่ นับตั้งแต่นั้นมาแต่ก็ยังคงไม่มีความสำเร็จอะไรมาภาคพอให้กล่าวชื่นชม เพราะลำพังดีบาล่าเองยังไม่อาจสามารถยึดตำแหน่งเป็นตัวจริงได้ ส่วนกับสโมสรยูเว่เขาได้ร่วมงานกับโรนัลโดเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วก่อนพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีร่วมกัน ซึ่งในซีซั่นนี้เขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมประสานงานกับ CR7 ได้ลงตัวและก็ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในอิตาลี แข้งที่ 6 กอนซาโล อิกวาอิน กองหน้าชาวอาร์เจนตินาคนนี้ติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี 2009 ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมา เจ้าตัวก็ผ่านการลงเล่นทัวร์นาเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นบอลโลกโคปาอเมริกาแทบทุกรายการ อิกวาอินมักเป็นพาร์ทเนอร์ในแนวรุกกับลีโอเนลเมสซี่มาโดยตลอด ก่อนที่ชื่อทัพฟ้าขาวจะหายไปตั้งแต่จบศึกฟุตบอลโลก 2018 ส่วนในนามสโมสรซีซั่นนี้เจ้าตัวประสานเกมรุกอันดับหนึ่งกับยอดแข้งอย่าง Ronaldo ซึ่งมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เขายังคงค้าแข้งกับเรอัลมาดริดแล้ว วนเวียนมาในปีนี้ก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่ยูเวนตุสซึ่งการประสานงานกับ CR7 ในสีเสื้อของม้าลาย ถือได้ว่าเป็นไปได้อย่างราบรื่นทำให้ซีซั่นนี้เจ้าตัวกดไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 28 นัด คนที่ 7 เฮนริก ลาสันหัวหอกสวีเดนผู้นี้ได้มีโอกาสลงเล่นกับเมสซี่ในช่วงเวลาที่บาร์ซ่า และก็เป็นหนึ่งในขุมกำลังชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่น 2006 ส่วนการได้ลงเล่นกับ Ronaldo เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเพียง 3 เดือนในช่วงปี 2007 เท่านั้น เพราะตอนนั้นทางปีศาจแดงของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันได้ยืมตัวลาซันมาแก้วิกฤตกองหน้าของทีมที่กำลังขาดแคลนซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ลงเล่นกับผีแดงไปทั้งสิ้น 13 เกมยิงได้ 3 ประตู คนที่ 8 เนลสันเซเมโด แบ็คขวาวัย 26 ปีย้ายไปร่วมทัพบาร์ซ่าในช่วงปี 2017 ก่อนจะได้ลงเล่นประสานงานกับเมสซี่ ส่วนในนามทีมชาติเขาลงสนามรับใช้โปรตุเกสไปแล้วทั้งสิ้น 13 นัดล่าสุด ก็เป็นหนึ่งในขุนพลของทีมที่คว้ายูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งการที่เขาได้ร่วมงานกับกัปตันทีมอย่าง Ronaldo มันก็ส่งผลให้เขาเป็นอีกคนที่เตะบอลร่วมกับเมสซี่และ Ronaldo มาแล้ว คนที่ 9 เอเซเกล การาย ติดทีมชาติอาร์เจนตินาครั้งแรกเมื่อปี 2007 ก่อนที่อีก 7 ปีถัดมา เขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในการพาทัพฟ้าขาวทะลุไปไกลถึงรอบชิงบอลโลก 2014 ก่อนจะพ่ายเยอรมันไปแบบเจ็บปวดในช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่วนในนามสโมสรเขาได้ลงเล่นเคียงข้างกับ Ronaldo ได้ประมาณ 2 ปีในสีเสื้อของเรอัลมาดริด แต่ด้วยความที่เจ้าตัวยังไม่ได้เป็นแข้งตัวหลักของทีมทำให้สุดท้ายการายต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากสโมสร ซึ่งปัจจุบันการายยังคงค้าแข้งในลาลิก้าสเปนกับสโมสรบาเลนเซียไม่ไปไหนนะครับ คนสุดท้ายเดโก้มิดฟิลด์โปรตุเกสคนนี้ถือว่าเป็นแข้งยุคบุกเบิกของทั้ง Ronaldo และเมสซี่ เพราะในนามทีมชาติโปรตุเกสเขาอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ Ronaldo ในนามทีมชาติคอยสั่งสอนรุ่นน้องคนนี้อยู่บ่อยครั้ง ส่วนกับเมสซี่เขาเป็นนักเตะที่แตะมือเปลี่ยนสตาร์คนนี้ลงไปเฉิดฉายครั้งแรกในสีเสื้อของบาร์เซโลนาซึ่งเราก็สามารถนับได้ว่าเดโก้เปรียบเสมือนเป็นแข้งนำร่องที่พาทั้งคู่ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ก็ว่าได้นะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครเคยเล่นกับทั้ง Ronaldo และเมสซี่และดังๆอีกบ้างและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม